มาขึ้นรถไฟกันครับ มาดูซิว่าจะเป็นอย่างไร มาแล้วครับ สถานีรถไฟ ความเร็วสูง เวียงจันทน์ รางรถไฟอยู่ข้างบนนู้นแล้วครับนี่รออยู่ เดี๋ยวจะได้ไปขึ้นแล้วครับ สถานีเราสวยสง่า มาถึงแล้วเขายังไม่ให้เข้าครับ กะเรียงไทย เลยต้องยืนอยู่ข้างนอกนั่งนั่งนอนนอนไปก่อนครับ จริงรถไฟความเร็วสูงเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นชินคังเซ็นหรือว่ารถไฟข้ามจาก ลอนดอนไปปารีสหรือรถไฟในยุโรปทั้งหลายเนี่ยครับเราก็ไปมาหมดแล้ว แต่ที่น่าตื่นเต้นเพราะว่าเป็นรถไฟความเร็วสูงที่อยู่ใกล้บ้านเรา ที่สุดก็ว่าได้ สถานีครับ ที่นั่งข้างในก็กว้างขวางครับ แต่ถ้าเข้าเฉพาะ ช่วง 13:30 น.ถึง 15:10 น.เท่านั้นครับ แต่ข้างหน้ายังมีเสียงการก่อสร้างเคาะโน่นเคาะนี่อยู่เลยครับ หน้าตาของรถไฟความเร็วสูงครับ โอ้ขบวนยาวซะด้วย นะครับมีจุดขายน้ำเหมือนกัน กลุ่มนี้กำลังเข้าตึกครับเข้าตัวอาคาร เพราะว่าขึ้นรอบบ่าย 3 โมงเหมือนผมครับ ส่วนกลุ่มนี้และกลุ่มที่อยู่ด้านนอกโน่นนะครับ คงจะเป็นรอบ 4:30 นหรืออะไรทำนองนั้นนะครับเลยยังยืนถ่ายรูปอยู่ด้านนอก เขาไม่ให้เข้ามาครับ เขาให้เข้ามาทีละรอบ เอาแล้วเว้ย คนขึ้นกันโกลาหลใหญ่แล้วครับ ได้หมายเลข 16 ครับ คันที่ 16 เลยใช้เวลาเดินไกลหน่อยครับ ขบวนของเรา ยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยครับ มีปลั๊กด้วยครับนี่เสียบได้
เพื่อหลีกเลี่ยงการตกเหี่ยที่จะส่งในปี้รถไฟของท่าน
มี
ขอให้บันดาท่าน
หลายรางด้วยครับ
และเครื่อง
ความเร็ว 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นความเร็วปานกลาง
ถือปี้รถไฟบ่อนนั่งประเภท 2 และไปนั่งอยู่บ่อนนั่งประเภท
มีตัว
จ่ายค่าปี้รถไฟ ได้หยุดจอดชั่วคราว ขอให้ท่านกรุณาโปรดระวังเพื่อความปลอดภัย ขอให้ทุกท่านกรุณาเบิ่งแยงลูกหลานของท่านให้ดี บ่ให้แล่นกายมา ขอขอบใจสำหรับความร่วมมือ 女士们先生们
ตอนนี้รถหยุดซะอย่างนั้นนะครับ มีคนรอขึ้นครับ มีของขายด้วยครับ ขายขนมด้วย ขายขนมด้วยครับ นี่ วิวสวยไหมครับ แต่ที่นี่เข้าสั้นบ่อยเหลือเกิน ช่วงวังเวียงถึงหลวงพระบางครับ จะได้ดูไม่มาก ถึงสถานีหลวงพระบางแล้วครับ
Attention to the gap between the train and the platform. Passengers who have
สถานีหลวงพระบางครับ นี่นะครับประสบการณ์รถไฟความเร็วสูงในวงเล็บปานกลางของลาวครับ